เอาละครับทุกคนเราทำการเผาที่เรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยแม่มาแล้วแม่มาแล้วทุกคน
มึงเห็นยัง ข้านี่ไหม มึงเสาแสกูให้ยังนะ ฮะข้านี่ไหม มึงเห็นยังมึงเห็นยังมึงเผาเสียกูแม่งยัง ข้านี่ไหม มึงไปเป็นแม่ของแม่ของข้าเลย
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it.
โอเคครับก็สวัสดีครับชาวตำบลของเราอำเภอไชยวานทุกๆท่านครับวันนี้เพิ่งนอนตื่นนะครับทุกคนโอ้โห ก็เลยมาทำคลิปที่แกล้งแม่นะครับวันนี้ ก็เลยทำคลิปที่แกล้งแม่นะครับ ทุกคนสดชื่นแล้วต้องตื่นแล้วโอ้ย ต้องตื่นได้แล้ว วันนี้ผมจะทำคลิปแกล้งแม่นะครับเผาเสื้อที่แม่รักที่สุดนะครับคือเสื้อตัวนี้แม่ชอบเอ่อใส่ไปวันสงกรานต์นะครับคือตัวละแสนกว่าบาทนะครับ เสื้อนี้แม่รักมากนะครับทุกคนมาดูถ้าผมเผาแม่จะรู้สึกยังไงนะจ๊ะ มาดูปฏิกิริยาแม่จะเป็นยังไงถ้าผมเผาเสื้อสุดที่รักของแม่นะ โอ้ง่วงนอนมากทุกคน เออตื่นแต่เช้าเลยกู โอเคครับมาดูกันนะผมจะเผายังไง อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเหลิม งุงิด้วยนะจ๊ะ โอเคครับผมได้ยางมาที่เรียบร้อยแล้วผมจะทำการเผาเลยนะครับ ง่วงนอนมากทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงเช้า คือตากล้องจะรีบไปโรงเรียนไงผมก็เลยมาทำคลิปแล้วแม่ก็ เพิ่งมา แต่วัดด้วย ตอนนี้แม่ไปไปวัดนะครับทุกคนน่าจะมาแล้วล่ะ โอเคครับ คลิปนี้ผมลงทุนมากครับทุกคนเผาเสื้อสุดที่รักของแม่ต้องกดไลค์กด subscribe ผมแล้วนะจ๊ะ โอเคครับโอ้โหเริ่มไหม้แล้วทุกคนผมกดดันมากเลย ผมกลัวผมไม่รอดจากคลิปนี้ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราไปทำการเรียกแม่ดีกว่านะครับสต็อปไปก่อน
แล้วครับทุกคนก่อนที่รับชมคลิปผมมีเกมออนไลน์ดีมาแนะนำครับเป็นเกม Candy Pop ครับแค่จับคู่ให้มันตรงกันโบนัสก็แตกง่ายมากแล้วท่านผู้ชมถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับแอดไลน์ไปที่ เอส ซี จี เก้า แซด มีแอดด้านหน้านะครับท่านผู้ชม ใครอยากเล่นเกมนี้จริงๆครับ ทักทักแอดมินไปเลยครับว่าอยากเล่นเกมนี้แล้วแอดมินก็จะตอบคุณเร็วมากเพราะว่ามันมีระบบข้อความอัตโนมัติบริการคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถ้าคุณสมัครตอนนี้แล้วบอกว่ามาจากช่องเหลิมงุงิมีโปรโมชั่นเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าคุณโอนไป หนึ่งพัน เขาก็จะโอนให้คุณ หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยทีเดียว โอ้โห สุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับ ใครอยากเล่นเกมนี้ครับ แอดไลน์ไปที่ เอส ซี จี เก้า แซด มีแอดด้านหน้านะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยแม่มาแล้วแม่มาแล้วทุกคน
มึงเห็นยัง ห้านี่ไหม มึงเผาเสียกูให้ยังล่ะ ฮะห้านี่ไหม มึงเห็นยังมึงเห็นยังมึงเผาเสียกูให้ยัง ห้านี่ไหม อ้าวมึงไปเป็นแม่หูแม่มึงข้างเนี่ย เผาเสียกูยัง ฮะ เอามันตายแล้วแม่กูนะ มึงรู้ว่าเสียกูไปในกูบ้านแข้งมึงเผากูให้ยัง มึงอยู่เป็นแม่แท้ เป็นแม่แท้ เอามันตายกันแม่มึงฮะ
เฮ้ยอย่าฟัน
มึงเป็นยังมึงเป็นยังกูปั้นหัวมันขาได้ปะเนี่ย ฮะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ฮะ มึงเป็นยัง มึงเป็นยังมึงเป็นยังมึงเผาเสียเสียกูให้ยัง มึงเผาเสียกูให้ยัง ฮะ
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ฮะ
มันใหม่เอง
มึงก็รู้ว่ากูบ้าคือแสตอนกูนุ่งดีมึงเป็นยังมาเผากูให้ยัง ฮะ มันนานมาเดี๋ยวนี้กูดีเอากูดี มาละ กูมันตายกันนะ ฮะมึงเป็นยังก่อนอยู่นี่
อะไรไม่ได้เฮ็ด
มึงขยะต้องของกูแท้
ฮะ
มึงทำลายแต่ของคนแท้มึงทำลายแต่ของแท้
ไม่ได้ตั้งใจ
ฮะ
เฮ้ยขอโทษ
โอ้ย
ขอโทษขอโทษ
อืม มันนานมา คนบุดี มึงไปหาเงินไปซื้อแทนกูเลยเสียวนั่นน่ะ มันไม่ได้คือเก่าหรอบ้างมือนี่ โอ้ ลุกขึ้นไป ไปหาล้างถ้วย ไปเถอะ โอ้ปกติ
โอเคครับทุกคนเหนื่อยมากทุกคน คือผมเอาตัวรอดจากแม่ได้นะครับ คือผมรอให้แม่ ผมรอให้แม่เดินไปก่อนนะครับ ผมก็เลยแอบมานะครับ มาดู ผมเกือบตายครับทุกคน เกือบโดนฟันครับ โอ้โห ดูครับผมเผา ดูครับโอ้ หลักฐานที่ผมเผานะครับ ผมลองใจแม่ครับทุกคน เกือบเอาชีวิตไม่รอดครับ เกือบไม่ได้ลงคลิปนี้นะครับทุกคน โอ้โห เกือบตายครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เหนื่อยมากทุกคน ดูครับ ผลงาน เสื้อตัวละแสนของแม่ แม่ชอบเอ่อใส่ไปวันสงกรานต์นะครับ ผมว่าน่าจะซื้อเสื้อใหม่ให้แม่แล้วครับ ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งหมื่นไลค์ ผมจะซื้อเสื้อใหม่ให้กับแม่นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเหลิมงุงิเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป อยากให้กูทำคลิปอะไร พวก พวกน้องหนูๆ คอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะจ๊ะตากล้องถ่ายอะไรวะ อยากโดนยิงกับบาลหรือไง โอเค มาเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน